ว้าวไง สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจครับมาอยู่กับผจญภัยพี่น้องครับ มาอยู่กับผมเมาอีกแล้วเมาชุดขอทานนะครับวันนี้เราจะมาตีริมกันวันนี้ไฟดับ ไม่ได้ออกไปข้างนอกหรอก เป็นห่วงขนมปังนะครับเราช่วยดูแลนะครับกว่าไฟจะมาก็ bye bye โอเคไม่เป็นไรแต่ถึงยังไงผจญภัยมันก็ต้องมี นะคลิปผจญภัยมันก็ต้องมามันต้องลงไงมันไม่ใช่เหมาผจญภัยที่มันนอกไง จะมาตีผึ้ง รังเท่านี้ มิ้มอ่ะรังเท่านี้ ยี่สิบรังรวมกันนะ <laughs> เราเล่นเราเล่นตอนนี้แหละไปก่อนมันเล็กนิดเดียวเขาขยายรังแล้วหัวเขาใหญ่นะตรงนี้ประเด็นคือมันอยู่ปลายกิ่งเลยดูว่าวิชาตีผึ้งที่ผมเรียนมาเนี่ยวิชาหน้าเขามันต้องหลอกผึ้งเว้ย ผึ้งถึงจะไปต่อยเรา นะ แล้วดูชุดมันซะก่อน มาเต็ม ลุงเก่ง สิบแตก โอเค โอเคปะเราไปลุยกันเลย เจอเจอรังยังเจอรังยัง พาไปดูรัง มองไม่เห็นรัง ไม่เห็นเลย มาเรื่อยๆครับ แต่ก่อนรังกันนี่ ผมปล่อยไว้สองปีนะรังใหญ่ขึ้นเลย จะย้อนแสงไม่เห็นหรอกมั้ง
ก็ไปถ่ายทางโน้นสิ
ดำ เจอไหม
ไม่เจอ
ฮะ
ไม่เจอกิ่งไม้บัง
โอเคครับเดี๋ยวผมจะใช้วิชา วานอนทั้งเก้าหางครับวานอนเก้าหางมีแต่จิ้งจอกแต่ผมวานอนเนี่ยมันจะปีนเนี่ยใช้มือเดียว มือขวามือเดียว เอกดูกู ตีมิ้มยอดคนเดียว คลิปที่แล้วมีเอกไปด้วยไงเอกคีโมก็ต้องมีมันนี่ ดูกู คนเดียวดูดู จะสำเร็จหรือเปล่า
ไก่ตะพูตกใจแล้ว
เฮ้ย แตก ปึ๊บเป็นไง ปึ๊บ ดูเอกดู ไม่มีบันได มึงดู เนี่ยมือขวามือเดียว
ไก่เขาตกใจหมดแล้ว
อ้าว โอ้เลยบอกว่าสำคัญ ลืมวิชาพิเศษ ของดีของดี อ้าว ขึ้นผิด
อืม ถ้าถ่ายเลนส์ซูมแบบนิดเดียวมันก็ไอ้นี่อ่ะ
นี่แตกใช่ไหมไม่ต้องถ่ายซูมก็ได้
สั่น มือสั่นนะเลย พี่อยู่ไหนยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
ลายอด ทำแล้ว โอ้โหน้ำหวานพิสตาด้วย ว้าว โอ้ไฟลุก ลมมันดีจ้ะ
โอ้ my god ยิ่งกว่าอะไรนะ บุญบั้งไฟ เอ้ย ทำไมทำแบบนี้
ทำไม
มันจะหล่นใส่หัวฉัน
โอ้ลมแรง
โอ้ my god วันเอ้ย ไวๆ
บ้าเอ้ยกินข้าวน้ำ
ว่าน ว่าน
สุดท้าย ใส่เข้าไป เดี๋ยวพี่จะทิ้งกองไฟไปนะ
อืม
ไม่ทิ้งไปดีวะนี่วะ เดี๋ยวจะให้ไฟดับนะ
ทิ้งไว้ทาง ฮะ
ไม่ให้ไฟดับนะ
ทำไมอ่ะ ถ้าใครนึกไม่ออกว่ามันอยู่ปลายยังไงนี่คือปลายกิ่งจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โคตรซีเรียสอะตอนเนี้ย โอ้ยระวัง แกฉันโคตรซีเรียสเลย ในหัวฉันเนี่ยความเครียดระดับร้อยเนี่ย
มารับได้
ไม่กล้า
ไม่กล้าอีก
ทำไงหนูสงสารพี่หนูก็สงสารนะแต่หนูไม่กล้าจริงๆแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้วพี่จะลงยังไงถ้าหนูไม่รับ
พี่อย่าเพิ่งพี่
รับทางนั้นเนี่ยตรงปลายเนี่ย
เออเนี่ยอย่าอย่า
ตรงมือพี่เนี่ยไม่ใช่ตรงมือพี่เนี่ย
เออหนูจะไปรับยังไงตรงนั้นได้อะ
เอาก็จับจับมือจับจับกิ่งแล้วก็จับรัง
ไม่พี่ตรงนั้นตัวเยอะมากนี่หนูจับปลายกิ่งตรงนี้ได้
เอาไม่มีแล้วเอา
เนี่ยตรงเนี้ยได้
ไม่มันรังจะขาด
เอาเหรอ
อ่ะ หนีบหนีบรังไปด้วย
ไม่รีบดิ
โอ้ยเสียของไอ้อ้วนบอกให้หนีบรังด้วย
โอ้ยขอโท ษ ฉันจะหนีบแล้วแต่มันไม่ทัน
โอเคได้มาแล้วครับ กับวิชา พรางตัวหน้าขาวให้มิ้มกลัวเฮ้ยเป็นไงหอจานเมา
ไม่ตลก
<laughs> เกือบฆ่าเมีย โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้โอ้ยน้ำหวานหยด ความจริงน้ำหวานเขาเยอะนะ เขาแตกหมดแต่ตอนลงเนี่ยมันมีกิ่งหนึ่งที่มันนี่ผมอยู่อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกิน เป็นไง โอ้ ยอด ยังไงเอาคนเดียวก็ได้เอกยังไง เนี่ยคนมันมีของดี ดูเสลอเป็นไง ยอดแก้วหาใส่สนากางเกงแดงแล้วก็เสื้อขอทานเนี่ย กางเกงขาดากเนี่ยทั้งเนี้ย เอาใส่ซะนะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชี้แจงนิดนึง ทั้งเสื้อและกางเกงเนี่ย เป็นชุดที่ผมใส่ไปงาน ทุกที่ทุกทางนะไม่ใช่ชุดแบบผมมา เอาเอามาขาดมาใส่นะไม่ใช่นะกางเกงเนี่ยก็กางเกงขาดแล้วตูดขาดเนี่ย ผมใส่ไปตลาดนัดไปในเมืองไปอะไรผมใส่มาหมดแล้วนะเพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องแปลกใจผมเป็นบ้า แต่คิดว่าผมทำอันนี้เพื่อเอายอดไลค์ไม่ใช่นะผมใส่มาหมด นะครับ
คือใส่ตั้งแต่ดีๆจนมันขาดแล้วก็ไม่ยอมทิ้ง
เออ ไม่ยอมทิ้งเสียดายไงมันมันชอบไงเออเกงมันชอบอ่ะ เราก็ไม่อยากทิ้งแล้วมันอยู่กับเรามานานแล้วโอเคทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับตอนนี้จะถึงสี่ร้อย sub แล้ว เดือนเมษายนนี่อยากได้สักห้าห้าร้อยกว่าหกร้อยไปหกร้อย sub นะครับผลักดันได้ถึงหนึ่งพัน sub ไวๆนะทุกคนโอเคตอนนี้จะสี่ร้อยแล้ว งั้นก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ กับการผจญภัยนะครับผมเป็นเต็นไปตามฤดูกาลเดี๋ยวพอหน้าฝนก็จะมีการปักเป็ดด้วยนี่แก้วโอเคคุณลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บไป